เพิ่งรู้ว่าเป็นทายาทตระกูลสิงห์ ทรายสก็อต เจ้าหน้าที่อุทยานตัวตึง พร้อมปะทะคารมกับนักท่องเที่ยวทำผิดกฎอุทยาน และกับการหลุดจากตำแหน่งเจ้าหน้าที่อุทยาน
Heard you say ni hao, okay? We're not Chinese, we're Thai. So try that again, and I will have you deported.
เพราะล่าสุดมีแชทถูกเปิดเผยหลังยุติบทบาทการเป็นเจ้าหน้าที่อุทยาน เลือกเสียสละงานที่รัก พร้อมกับแนบภาพแชทไลน์ที่ส่งหาอธิบดี พร้อมกับบอกว่าไม่ได้รู้สึกไม่ดี ถ้าอธิบดีจะถอดตนเองออกจากตำแหน่ง และไม่อยากให้อึดอัด พร้อมกับขอบคุณประสบการณ์ที่ผ่านมา แถมยังได้เปิดเผยกับทีมข่าวดังกับเรื่องราวสุดจะทนในหมู่เกาะกระบี่ เช่นเจ้าของธุรกิจที่ฝ่าฝืนกฎปล่อยให้นักท่องเที่ยวโยนสมอเหยียบปะการัง ตักเตือนแล้วไม่เป็นผล เพราะมีเจ้าหน้าที่บางคนแอบรู้เห็นเป็นใจ แอบรับผลประโยชน์ ส่งเรื่องไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ถูกเมินเฉย หลังจากพยายามเรียกร้องความถูกต้องกับถูกคนในพื้นที่รวบรวมรายชื่อให้ถอดถอนบีบให้ตนออกจากตำแหน่ง